พานี่หล่าขางามมาให้เพื่อนๆยนนะครับ สวยไหมครับ เพื่อนๆทราบไหมว่านี่หล่าเนี่ยเป็นภาษาพม่านะครับ แปลว่าสีน้ำเงิน แต่ว่า 8-90% ของน้องนะครับ เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ที่เหลือก็จะมีสีเทาที่อยู่ทางด้านซ้ายล่าง สีทอง แล้วก็มีสีโกโก้ สีดำนะฮะ และบางนี่หล่าก็จะมีสีฟ้า ฟ้าอมเทา ก็หลากสีนะครับ แล้วก็นี่หล่าที่สวยงามจะต้องมี star ด้วยนะครับ เพราะว่าจัดว่าเป็นพลอย star นะครับ แต่ว่าก็จะครึ่งๆนะครับ บางนี่หล่าก็จะไม่มี star นะครับ ได้สีอย่างเดียวนะครับ โดยที่ star ที่สวยงามนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็จะมี 6 แฉก ขาววาวกลิ้งไปกลิ้งมา ขาไม่ขาดนะครับ สุดขอบยาว อันนี้ก็เป็นลักษณะที่สวยงามของนี่หล่านะครับ เรามาลองดูทีละเม็ดเลยไหมครับ เม็ดนี้ 132 กะรัตนะครับ มีบั้งสวย เม็ดใหญ่นะครับ ด้านหลังน้องก็มีบั้งสวยงามนะครับ เนื้อออกเนื้อลำไยกึ่งแก้วนะครับ เนื้อลำไยก็แปลว่าไม่ได้ใส่แก้วซะจนขนาดนั้น แต่ว่าก็มีความใสสวยงามนะครับ เม็ดนี้ star ก็แข็งแรงนะครับ สู้แดดดีจังครับ นอกจากนั้นก็จะมีสีทองนะครับ สวยงาม แล้วก็ขายกลิ้งไปกลิ้งมาวาวจังเลยครับนะฮะมีตาพลอยด้วยเพื่อนๆเห็นไหมฮะตรงกลางนะฮะก็เป็นเม็ดที่ใหญ่ แล้วก็สีสันสวยงามนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับทำหัวแหวนชายนะครับ ผมชอบขาจังเลย <laughs> ขาน้องกลิ้งไปกลิ้งมาวาวจังนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งคือ สีเทา สีเทานี้จะมีลักษณะเด่นมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือขาจะวาว แล้วก็ขาจะแข็งแรงชัดนะครับ เม็ดนี้ก็จะเป็นเทาอมฟ้านะครับ ซึ่งนี่ขนาดแดดหลบลงไปนิดนึงนะครับ ขาน้องก็สู้สุดชีวิตไม่ยอมลงเลยนะฮะแล้วพอแสงกลับมาก็คือเปรี้ยงป้าง คมชัด ปราดตาบาดใจนะครับ ก็เป็นเม็ดที่ผมมักจะเอามาส่องดูสวยงามนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามเดี๋ยวโอกาสต่อไปก็จะนำเสนอพลอยสวยๆเพลินตาเพลินใจให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สวัสดีครับ